สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์นะคะ สัปดาห์นี้เป็นของวันที่ 16 ถึง 22 ตุลาคม การดูดวงก็เป็นการอ่านโดยภาพรวมไม่ได้เป็นการดูส่วนตัวนะคะ แล้วก็เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ ซึ่งจะทำให้บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรง แล้วก็ถ้าเตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งแบบไปกังวลกัน ให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้านะคะ ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะคือหลักพรหมวิหาร4หลักอิทธิบาท4มรรคมีองค์8เนี่ย หรือหลักธรรมะที่ทุกคนเคยได้ยินกันเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ เพราะว่าหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาและความทุกข์ต่างๆได้นะคะ ทีนี้เราดูว่า สัปดาห์นี้ไพ่เขาจะมีอะไรบอกกับเราบ้างนะคะ 1 2 3ขออนุญาตปิดไพ่ค่ะ ไว้ที่1มีพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระพฤหัสบดีใบที่2คือพระอังคารกับพระพฤหัสบดีนะคะ แล้วก็ใบที่3พระศุกร์กับพระมฤตยู ทีนี้เรามาอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ ในเรื่องของการงานก่อน จะบอกว่าการงานน่ะ บางเคสเนี่ยอาจจะมีการได้ทำงานกับทำงานทั้งกลางวันทั้งกลางคืน เพราะว่าเห็นไหมคะ มีพระอาทิตย์ มีพระจันทร์อยู่ ก็เลยว่าบางเคสจะเป็นการทำงานทั้งวันทั้งคืน มีการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องงาน รวมถึงสื่อออนไลน์ทั้งหลายด้วย และบางทีอาจจะมีอุปสรรคบ้างในเรื่องของการงานนะคะ ก็คุณให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็บางเคสเนี่ย ผู้ใหญ่เองก็จะให้ความสนับสนุนตัวคุณด้วยนะคะ บางเคสเนี่ยจะพูดว่าสัปดาห์นี้คุณจะเป็นคนที่ขยันทำงานมาก ขยันแบบจนแบบเหมือนคนที่เป็นคนบ้างานคนหนึ่งได้เลยนะ แล้วทีเนี้ยความขยันของคุณเองเนี่ยจะทำให้คุณเกิดความเครียดได้ แล้วก็เกิดความไม่สบายขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายกันเนาะ ก็อย่าเครียดกัน และส่วนบางเคสเองเนี่ย ก็จะมีการเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีนะคะ อันเนี้ยอาจจะไปขอในเรื่องของงานเองก็ได้ หรือแบบให้งานตัวเองที่ไปติดต่อสำหรับคน ที่แบบ พวกเซลล์พวกอะไรเนี่ยให้งานตัวเองประสบความสำเร็จได้ลูกค้าเยอะๆก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องงานก็มีประมาณเท่านี้ ทีนี้เรื่องของการเงินบ้าง จะบอกว่าบางคนเนี่ยจะได้รับเงินแบบปุบปับฉับพลันเกิดขึ้น ซึ่งบอกกันว่าจะไม่ได้ทุกคนนะ เพราะดาวมฤตยูเนี่ยเป็นเรื่องของการทำบุญกุศลที่แต่ละคนทำมาว่ามากน้อยเพียงใดนะคะ บางคนเองอ่ะจะได้เป็นของสวยของงาม บางคนจะได้เป็นของกินของใช้ และบางเคสเนี่ยก็จะได้ เงินจากผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้ แล้วก็บางเคสเองเนี่ยถ้ามีใคร ติดขัดเรื่องของการเงินนะ ให้คุณไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดู เขาจะช่วยเหลือคุณได้นะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะมองว่าคนที่มีคู่อ่ะ มีเกณฑ์ที่พากันเดินทางไปเที่ยวไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปทานอาหาร แต่บางเคสนะฮะให้ระวังว่าจะมีการน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้น ส่วนคนโสดเนี่ยก็คือจะได้คนที่เจอคนที่ถูกใจ หรือบางเคสเองอ่ะอาจจะมีก็ได้จะ อาทิตย์อาจจะเบื่อหน่ายในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ อันนี้ให้ไปดูตามหน้างานของแต่ละคน ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็มีระวังเรื่องของสายตา คอ หลอดลม ความเครียด ออฟฟิศซินโดรม แล้วก็การเวียนหัวมึนหัวต่างๆนะคะ แล้วก็ไข้หวัดใหญ่ แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู สัปดาห์นี้ ตามหน้าไพ่ก็มีประมาณแค่นี้นะคะ ยังไงก็ไว้คอยติดตามกันสัปดาห์หน้า แล้วก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ขอบคุณนะคะ